ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมโยธินเพียรสุขุมผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับที่จะได้มานำเรียน กิจกรรม งานต่างๆที่เป็นภารกิจของงานกองการศึกษาที่ได้ดำเนินงานมา ในช่วง เดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นปีงบประมาณใหม่นะครับ ซึ่งกิจกรรมแรกนะครับเป็นงานออกพรรษา ระหว่างวันที่ 1 ถึงที่ 3 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราได้ไปจัดกิจกรรมร่วมกับเทศบาลตำบลแม่เสลียงนะครับ ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับใน กิจกรรม ออกพรรษาของอำเภอแม่เสลียง เช่น กิจกรรมกาดมั่วครัวฮอม นะครับ ถนนคนเดินอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็กิจกรรมประดับตกแต่งซุ้มราชวัตร หน้าบ้านของพี่น้องชาวอำเภอแม่เสลียงในเขตเทศบาลนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะหาดูได้ยากขึ้นทุกวันละ เนื่องจากว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับถูก ทอดทิ้งไปนานนะครับ ชาวอำเภอแม่เสลียงก็ได้มีการรวมตัวกัน แล้วก็รื้อฟื้นวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะครับ ก็เป็นจุดขายจุดเด่นของอำเภอแม่เสลียงเลยนะครับ ก็ในปีนี้นะครับก็มี พี่น้อง ชาวอำเภอต่างๆ และก็นักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างๆนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมและไปดูงาน ออกพรรษาของอำเภอแม่เสลียงนะครับ ซึ่งในกิจกรรมงานออกพรรษานี้เราก็จะมีกิจกรรม สีสันแห่งโคม นะครับ ซึ่งกองการศึกษาของเราได้มีการจัดอบรม ในเรื่องของการอนุรักษ์ โคมล้านนาตะวันตกของอำเภอแม่เสลียงนะครับ โดยเชิญ กลุ่มนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุชุมชนหรือป๊อกต่างๆนะครับ เข้าร่วมกิจกรรม ก็ มีการ จัดกิจกรรม นะครับ งานโคม เป็นที่ เล่าขานของ นักท่องเที่ยว มากมายนะครับ ในเรื่องของกิจกรรมงานโคมในปีนี้นะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับเทศบาลก็ได้จัด ตกแต่งประดับประดาโคมตามท้องถนนต่างๆ ในเขตเทศบาลนะครับตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีสีสันแห่งโคมสวยงามทั้ง ตลอดสายของถนนในเขตเทศบาลนั้นนะครับ ซึ่งในตอนเช้าก็จะมีการกิจกรรมการตักบาตร ซุ้มราชวัตรที่ตามหน้าบ้านของประชาชนในเขตเทศบาลต่างๆนะครับ ซึ่งในปีนี้ เราก็ได้มีการประกวด ซุ้มราชวัตรหน้าบ้านเป็นรายบุคคลนะครับ แล้วก็ เป็นประกวดเป็นป๊อกนะครับที่ให้ความร่วมมือและก็สนับสนุนในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวอำเภอแม่เสลียงเป็นอย่างดียิ่งนะครับ และอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเพิ่ง บูรณาการร่วมกับเทศบาลตำบลแม่ละน้อยนะครับ เป็นงานประเพณี อุปคุตวัดดอยแก้วนะครับ อันนี้ก็เป็นประเพณี กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ หาชมได้ยากนะครับ ซึ่ง ประเพณีอุปคุตวัดดอยแก้วนะครับ ก็ ในช่วงกิจกรรมตอนกลางคืนก็จะมี พี่น้องประชาชนต่างๆนะครับ เข้าไป สักการะบูชา นะครับ ที่วัดดอยแก้วนะครับ แล้ว อีกวันหนึ่งมาเขาก็จะมีการ ลอยพระอุปคุตนะครับ เอา ซุ้มราชวัตรแล้วก็ พระอุปคุตนะครับ โดยการจำลองแล้วเขาก็จะเอาไปลอยกันที่แม่น้ำยวม นะครับ ก็จะมีกิจกรรมและมีพิธีสงฆ์นะครับ ในกิจกรรมตัวนี้นะครับ พระอุปคุตนี่นะครับ ก็จะมีที่อำเภอแม่ลาน้อยที่เดียว ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นกิจกรรมและประเพณีที่สืบทอดกันยาว มากันอย่างยาวนานละ นะครับ อันนี้ถ้า พี่น้อง ประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ถ้ามีความประสงค์หรืออยากจะเข้าชมกิจกรรม งานประเพณีต่างๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับกองการศึกษาเราก็จะได้ ประชาสัมพันธ์ นะครับในช่องทางต่างๆนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มีความสนใจที่อยากจะเข้าไปเที่ยวไปชมนะครับ ประเพณีต่างๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งแม่ฮ่องสอนเรามี มากหลายชนเผ่าแล้วก็ประเพณีต่างๆ ก็มีความหลากหลายนะครับ อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ในกิจกรรมงานของกองการศึกษานะครับ ซึ่งในช่วงของเดือนตุลาเนี่ยครับ เราก็ได้ทำมาละ2กิจกรรมนะครับ ส่วนในเดือนตุลาเนี่ยปลายเดือนประมาณวันที่ 26 เราก็จะมี ประเพณีเขาวงกต ของวัดแม่ลาหลวงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง เป็นประเพณีหนึ่งนะครับที่ ชาวอำเภอแม่ลาน้อยนะครับ ได้ให้ความสนใจและก็รักษา กิจกรรมประเพณีนี้มาต่อเนื่องอย่าง มาประมาณ 20 ปี นะครับ เขาจะจัดกันมาต่อเนื่องอย่างนี้ทุกปีนะครับ เป็นงานหรือภาษาไทยใหญ่เขาเรียกว่า ปอยมังกำป่า นะครับ หรือประเพณีเขาวงกตซึ่งจำลองมาจาก ตอน พบที่พระพุทธเจ้าเรานะครับ ไปอยู่ในป่าหิมพานต์นะครับ ที่ออกบวชไปอยู่ป่าหิมพานต์นะครับ ก็มี ในเขาวงกตก็จะมี เส้นทางที่คดเคี้ยวไปมานะครับ แล้วก็จะมีการ ไปไหว้พระ ประจำวันเกิดในเขาวงกตนั้นนะครับ ก่อนที่จะไปถึงซุ้มปราสาทของพระพุทธเจ้า นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับ ผู้เข้าร่วมงานนะครับ ชาวบ้าน ก็ จะเข้าไป สักการะบูชาในเขาวงกต เนี่ย ทุกๆปีกันนะครับ อันนี้ก็ขอเชิญ พี่น้องประชาชนนะครับที่ อยากไปเที่ยวงานนะครับ ก็ งานประเพณีเขาวงกตหรือปอยมังกำป่าวัดแม่ลาหลวงนะครับ ก็จะจัดปลายเดือนนี้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์งานของกรมการศึกษาในช่วงเดือนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีกิจกรรมอะไรต่างๆดีๆ หรือกิจกรรมดีๆ ที่เป็นงานประเพณีที่ น่าสนใจนะครับ เราก็จะมานำมาเรียนให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรา ได้ รับทราบในช่วงต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้คุณครูให้พวกเราเขียนเรียงความว่า แม่ฮ่องสอนบ้านฉัน มีเพื่อนๆหลายคนเขียนเรียงความถึงแม่ฮ่องสอนมากมายว่าดีอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นน้านุ้ยที่ใจดีชอบเอาขนมมาให้ ป้าพินที่ไปไหว้พระทุกวัน และยังมีคุณน้าตำรวจที่โบกรถให้พวกเราทุกๆวัน เพื่อนบางคนก็เล่าว่าหมู่บ้านของเขาน่าอยู่ขนาดไหน ส่วนตัวหนูเองเขียนว่าแม่ฮ่องสอนมีป่าไม้ที่สวยงาม หนูจึงสรุปได้ว่าแม่ฮ่องสอนมีผู้คนที่ดีและป่าไม้ที่งดงาม แต่หนูอยากให้สิ่งเหล่านี้อยู่กับเราไปนานๆหนูว่าจริงๆแม่ฮ่องสอนมีสิ่งดีๆมากมายอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากให้ทุกอย่างอยู่ไปนานๆ พวกเราต้องร่วมมือกัน แล้วสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับพวกเราชาวแม่ฮ่องสอนไปอีกนานแสนนาน
แม่ฮ่องสอน จังหวัดที่เต็มไปด้วยทรัพยากรสำคัญ และธรรมชาติที่สวยงามมากมาย อีกทั้งยังมีผู้คนที่มีจิตใจที่งดงาม แม่ฮ่องสอนจึงได้สมญานามที่ว่า วัฒนธรรมสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ แต่หากจะให้ทุกอย่างเหล่านี้มั่นคงต่อไป พวกเราต้องร่วมมือกัน ช่วยเหลือกัน โดยเริ่มจากชุมชน และแพร่ขยายต่อไปในทุกภาคส่วน เพียงแค่เราช่วยกันสอดส่องดูแล ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยกันดูแลให้ชุมชนน่าอยู่ อย่างเรื่องเล็กน้อยที่เรามองข้าม เช่น การเปลี่ยนมาใช้ป้ายทะเบียนรถแม่ฮ่องสอน ก็สามารถนำเงินภาษีมาช่วยจังหวัดได้อย่างมหาศาล ช่วยกันสำรวจรังวัดขอบเขตหมู่บ้าน ที่อยู่อาศัย ที่ดินทำกิน พื้นที่ป่าใช้สอย และป่าอนุรักษ์ หากมีการสำรวจ ชุมชนก็จะมีการพัฒนาที่เข้าถึงของถนน ไฟฟ้า ประปา และยังมีการส่งเสริมการทำการเกษตรอย่างเหมาะสมตามสภาพพื้นที่ เช่น ที่ดินตรงนี้อาจจะเหมาะกับการปลูกกาแฟมากกว่าการปลูกกระเทียมหรือข้าวโพดก็ได้ ให้ชุมชนร่วมกันกำหนดกฎระเบียบในการอยู่ร่วมกับป่า เกิดการยอมรับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และชุมชนก็จะกลายเป็นผู้ที่ดูแลรักษาป่าได้ด้วยตนเอง สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแค่ส่งผลต่อชุมชน ยังส่งผลให้หน่วยงานในทุกภาคส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เกิดการบูรณาการเพื่อรักษาสิ่งดีๆเหล่านี้ ให้คงอยู่และเพิ่มขึ้นอีกต่อต่อไปในภายภาคหน้า ตามคำปณิธานที่เรามุ่งมั่นอยากให้แม่ฮ่องสอนกลายเป็นจังหวัดรักป่า เพราะเมื่อป่าอยู่ได้ คนอยู่ได้ เราก็จะพัฒนาได้